สวัสดีครับคุณกัญชลี สวัสดีครับ ผมดีเจ yotawat โฟมวงศ์นะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับ ผมพร้อมมาตอบคำถามของคุณกัญชลีแล้วนะครับ คำถามแรกนะครับ ที่คุณกัญชลีถามผม วิธีปรับแสงจอทำไงนะครับ วิธีนี้ถ้าคุณกัญชลีเกิดบอกว่ามันกดปุ่มฟังก์ชันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องมาแก้ด้วยวิธีของการเข้าไปที่ แบตเตอรี่นะครับ power battery นะครับ ผมจะบอกวิธีนะครับ คุณกัญชลีมาตามนี้เลยครับผม ขั้นแรกนะครับ คุณกัญชลี เข้ามาตรงที่แบตนะครับ จากนั้นคุณกัญชลีคลิกไปเลยครับ คลิกซ้ายไปทีนึงครับ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับ <coughs> โหมดของ การ select power plan เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นโหมด ของคุณกัญชลีเนี่ย มันอยู่ตรงไหนครับ ปกตินะครับ ส่วนใหญ่เขาจะตั้งไว้ที่ balance นะครับ <coughs> คุณกัญชลีอยากจะรู้ก็มากดคำว่า more power option ครับผม จากนั้นนะครับ คุณกัญชลี คุณก็ มาเลือกครับ ตอนแรกมันอาจจะอยู่ power save นะครับ คุณกัญชลีก็มากดคำว่า balance ครับ นะครับ จากนั้นทีนี้คุณกัญชลีจะเห็นว่าตรงแถบนี้ครับ มันจะมีให้เลื่อนอยู่ ตอนแรกแสงมันอาจจะน้อยก็ได้ครับ ของคุณกัญชลี อาจจะน้อยมืด คุณกัญชลีก็กดไปนะครับ เลื่อนเลื่อน แต่ไม่ต้องให้ถึงเกือบเต็มนะครับ เพราะว่าเกือบเต็มเนี่ยมันจะทำให้กินแบตหมดไวนะครับ เสร็จแล้วแค่นี้ครับ คุณกัญชลีก็เสร็จแล้ว แสงก็จะเพิ่มขึ้นมา คุณกัญชลีก็ปิดหน้าจอได้เลยครับ ไม่ต้องเซฟอะไรนะครับผม ครับ วันนี้ก็ขอจบการ แก้ไขปัญหาของคุณกัญชลีเรื่องการปรับแสงหน้าจอไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกับผมดีเจ yotawat พงษ์วงศ์ไว้โอกาสหน้านะครับ วันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับผม